คุณนะคะเป็น
10 บาท
ค่ะก็
สวัสดีค่ะ
ขีดละ 10เนาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เดี๋ยวมาดูย่านะคะกำลังมัดผัก นึกว่าไปขายหมดแล้วป้าอรกลับมายังไม่ไปขายนะคะเพิ่งกำลังจะชั่งนะคะ คุณ FC
ขายก็สิไปขายค่ำมื้อ
ใครเชื่อเขาก็เอาเงินไปปิดแล้วล่ะค่ะ
มันจะไหวเนาะว่าได้ร่างไอ้ไผ
ล้าน
กับอื่นเจ้า
นะคะ10 ล้านมาจากไหน ขนาดเขาประกาศนะคะ ขนาดเขาประกาศ ตอนที่เขาดังแล้วนะ ประกาศอยู่นะคะ3 วัน 4 วันนะคะ นะ กว่าจะได้ปิดนะปิดเสาร์อาทิตย์นี้5 วัน
จักบาทอยู่นั่งอันฝากิโลนี่แม่
ยังได้ล้าน 3แสนเอง
จักบาทน้ำฝากิโลนี่
นางประกาศวันเดียวแล้วนางไม่ได้
มันก็ขีดเดียว
บ่
ดังขนาดนั้น
ขีดหนึ่งเท่าไรขาย
ขีดละ 10
นางไม่ได้ดัง
บ่
กิโลละ100
โอ
เขาเป็นขายแบบคือ
้
สี่ก็ประมาณ
อยู่ตลาดเลย
ขีดละ10โลละ100เด้อพ่อแม่พี่น้องผักหอมยาพา
ทะลุฟ้าเหมือนลุงนะ
มันก็มา
แล้วจะมีนะคะ
เอาไปได้
อันนี้มัดเท่าไรนี่
มาละ5 บาทอ้าว
โอ้อันนี้ยาขายมัดละ5 บาทเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ใส่ร้ายคนอื่น
เบิ่งรถพ่อแม่พี่น้องมัดละ 5 บาท
คนก็ไปเชื่อเหมือนกัน คนก็ไปเชื่อเหมือนกัน
มัดละ5 บาทนะคะ ต้นหอมมี
วันเดียวได้10 ล้านนะคะ แล้วแม่ทอง
กี่ต้นมีอยู่4 ต้น แล้วก็หอมชีด้วย
ปิดบัญชีเลยมั้ง
5 บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไป100 ล้าน
อย่าลืมเด้อผู้ใดเห็นก็ได้อย่าลืมมาอุดหนุนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ล้านแล้วเหลือที่
อันนี้ก็5 บาทบ่นี่ก็ได้แม่
ก็ยิ่ง
กำละ5เบิดบ่
ดังก็ผู้คนสงสาร
นี่ กำละ5เบิดพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ได้ย่าเฮ็ด
ก็ เข้าไป
ผู้น่ะกำห้าวพี่สังนี่
แต่นี่
ป้าออนก็สิเซาปลูกแล้ว
มา
<laughs> ออนสิทาซื้อน้ำยาเอา ย่าเพิ่นนั่น
ใช่
สรุปลาตายนะคะ
ย่าเพิ่นเตรียมสิปลูกขายอยู่เพิ่นว่า
แล้วลาตาย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ต้มตุ๋น
กำละ5 บาทนะคะกำเบลอเลย
เอาทนาย ตัวเองมาทำคดีเรียกร้องเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง
พุ่นน่ะ
อันนี้นะอยากรู้ดีก็ต้องไปถามพี่ธนันนะคะ เจ้าปู่นะคะ แล้วก็อาจารย์ธีรศักดิ์ค่ะแจ้งจังปัง แจ้งจังปังค่ะเลยค่ะเพราะเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ
อันนี้ก็มา 5 บาท มันหน่อยโหดว่า
แล้วก็
มันก็หอมบ่อน
พี่ธนันเนี่ยก็เคยโดนหลอกนะคะ ให้เปิดรับบริษัทด้วยนะคะ
หอมบัวใส่เข้าก่อนเข้าของ
แต่ให้พี่ธนันแค่พันเดียว
เฮ็ดโลดแม่ กำละ5 บาท
แล้วก็มีนะคะ
ผักชี
ใครนะอดอะไรอยู่นั่นไหนทำนะคะเลขาเขาอะไรทำของอะไรนี้ก็เคย
กำละ 5 บาทนั่นล่ะเฮ็ดโลด ขายให้บ้านเฮา
กระแบงนั่นคือมันเลย 10 บาท
เปิดรับบริษัทให้นะคะ นั่นนะพวกนี้ทำจริงนะคะพวกนี้ทำจริง
เลย20 บาท เขาไปขายได้ เขาไปขายเครื่องก็ขีดละ 10
แต่ใส่ร้ายคนอื่น ที่เขาไม่ได้กระทำ ที่เขาไม่ได้สักบาท
เขาให้กันสี่ก็ได้10 บาท
นะเราก็มาว่าเขานี่
กำละ 5เด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็มาหา
ข่อยเด้อ
กำละ5เด้อเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มันก็ผัก หอมปลอมแหละลกมา
บ้านค่อยนะ
กำละ5
บ่ได้
ค่อยนะคะ
บาท มีหอมพร้อม
บ้านนะ
โอ้
ก็ในทะเบียน
ที่
ผักก็ได้
บ้านค่อย
กายแห่งโคนแล้วเช้ายัง
นะแล้วค่อยก็มีบ้านนะคะ
เอาพ่อแม่พี่น้อง
อยู่สองทะเบียนบ้านนะ
เอาที่สบายใจเลยย่า
นางจะอยู่ทะเบียนบ้านที่นะคะแคนาดาด้วยนะ
ว่าแต่ได้ขายมันเบิดเด้อ มัดละ5 บาท
แล้วก็อยู่ทะเบียนบ้านไทยด้วย
เดี๋ยวพอยี่สิบหนึ่ง10 บาท
เด้อ ข่อยมีสองบ้าน ข่อยมี
ย่าบอกว่าพอดี
อืม
พอดีขีดหนึ่ง10 บาทแล้วโอ้ย
สองกำ
2 กำพ่อแม่พี่น้อง ขีดหนึ่งย่าบอกว่า
สิ่งที่เขาพูดน่ะไม่มีบ้านอย่างโน้นอย่างนี้
เอาเฮ็ดไปย่า พอได้ค่าหมากค่าผู้ เบิดนี่ก็จะได้เงินเป็นร้อยวันละมั้งนี่
มันก็ได้แล้วเนาะ
ก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดเห็นก็อย่าลืม มาอุดหนุนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออย่าเพิ่น <laughs> มื้อนี้มันหลายมันคักแม่ลุงพลนี่โพดแล้ว เออ เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้นะคะเกี่ยวเสร็จแล้วเนาะ
ก็ประมาณนี้ดอกพ่อแม่พี่น้อง
เพราะฉะนั้นขอเต้น
นั่นน่ะ
ได้เงินนะอย่างน้อยก็ได้ทุกวันนะทุกคืนนะคะเนาะมีรายได้เข้าทุกคืน
เพิ่นบอกว่า
เสร็จแล้วบอก
ไปเก็บผักมาขายพอได้ค่ากาแฟเพิ่นบอก ก็เป็นเรื่องปกติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าอ่อนกับอันย่าพามักกินกาแฟ ย่าพาเพิ่นมักกาแฟอันที่วันพ่อแม่พี่น้อง 3+1เนาะที่วันเนาะค่ะเนาะ แต่ป้าอ่อนนั่นมักกินกาแฟดำพ่อแม่พี่น้อง กินแบบ ไม่ผสมอะไรเลยนะคะ กาแฟดำล้วนๆเลยพ่อแม่พี่น้อง แบบว่า ส่งแต่ละเทื่อเนี่ยก็ประมาณ บ่วงหนึ่งพ่อแม่พี่น้องบ่วง ช้อนโต๊ะอะเนาะ คนไทยก็ฮ้องช้อน คนลาวก็ฮ้องบ่วง
ชีพนะ นางเคยเดินนะคะ
ช้อนโต๊ะพ่อแม่พี่น้องส่งแต่ละเทื่อก็ได้ ป้าออนเป็นคนมักกินกาแฟดำ บ่ได้ใส่น้ำตาลเลย กินแบบ เพียวๆเลย เอาแบบ จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดไปเลย ขมก็คือขมเลยพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยหอมเด้หอมผักหอม หอมผักซี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ่นน่ะ
ผัวก็แต่งค่ะแต่ง แต่งจดทะเบียนสมรสอยู่เพื่อ
เอาไว้ก็เอามากิน
ก็ประมาณนี้นะคะ พรุ่งนี้ตอนเช้าย่าก็คงจะไปเลาะขาย แม่นบ่ย่าเจ้าสิไปขายแต่เช้าแม่นบ่ ตื่นแต่เช้าเด้อย่าเด้อ ไปเป็นแม่ค้าขายผักแต่เช้ามื้ออื่นนี่
แล้วก็
ขายเบิดแล้วก็ซื้อกาแฟมาไว้ อันนั้นก็พริกนะคะพริกเปิดหมกพริกก็ได้เป็นจักถุงหมกพริกเนี่ยย่า
นี่เห็นเบอร์บ่เห็นเบอร์อยู่หน้าอก
เอาโซ่ FC เบิ่งดูน่ะพริกนั่นน่ะ ถุงละจักบาท
ถุงละ10
เบิ่งพ่อแม่พี่น้องถุงละ10 บาทเด้อนี่เด้อคนน่ะ ถุงละ10 บาทพ่อแม่พี่น้องโอ้ย ข่อยสิเซาอั่นปลูกแล้วข่อยสิทาซื้อกินน้ำยาผ้า เออแล้วขายถูกเนาะ ข่อยว่ามันพอซื้อนะข่อยว่ามันขายข่อยว่ามันถูกพ่อแม่พี่น้อง ข่อยว่าย่าเพิ่นขายถูก
ผมสวยมาก
ก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาที่สบายใจเลยย่าเอ้ย
จนแบบ อาจารย์ไม่อยากจะตัดหนังนะคะ เจอผู้ชายโรคจิตนะตัดเลยอาจารย์ตัดสั้นๆ
ก็ขอบคุณนะคะคุณ FC
เขาชอบ
สำหรับคลิปนี้ป้าออนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ
หน้าลูก
ก็ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ
เหลืองนะคะ
โอ้ยบ่แม่นความสุขเล็กๆน้อยๆของย่าพาดอกคันเราไปแล้วโอ้ย คนละเมื่อยนำลาวบ่แม่นหยังดอก
สวัสดีค่ะน้องนาคนสวยสวัสดี
เราบ่อยู่บ่เซา
นะคะ
คันไปปุ๊บนี่แล้วหันมีแล้วแนวเฮ็ดโลดแม่ใหญ่อันนี้หั่นแล้วเป็นคนมันอีหลี มันคักมันแน่
ให้แล้วจากอเมริกา
แดดแม่บๆแล้วก็บ่ได้ย้าน หมวกแล้วก็บ่ใส่แล้ว เสียหญ้าจวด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 อยู่พุ่นน่ะกลางแดดพุ่นน่ะ
คือหลายๆ
แม่ใหญ่อันนี้
จะมองว่าหลงรักเลย
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพาแฟมิลี่แล้วก็ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ พวกเราก็จะอยู่ของพวกเราอย่างนี้นะคะเมาะๆแม่ๆนะคะ เมาะๆแม่ๆมีอะไรทำก็ทำนะคะ มีอะไรกินก็กินนะคะ ตามภาษา บ้านเรานะคะ
ตัวเขาเป็น
ตามภาษาบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องป้องปาย บ่คิดอีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ
คุณใสๆนะคะทำช่อง
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
ก็มาหาบาทที่
เครื่องเล็ก
เขาใช้ข้าวบัว
เอาเฮ็ดไปไง
พ่อหนุ่มใส่นะคะ
เอาผักชีผสมกับผักบัวเขาเจ้าก็เอาทั้งผักชีผักบัวแล้วเนาะเอาสองให้มันป้าออนซื้อป้าออนก็สิเอาทั้งผักชีทั้งผักบัวแล้ว5 บาทเนาะได้สองอย่างเลย สองอย่าง5 บาทพ่อแม่พี่น้อง
มาละห้า
มาละหาเด้อผักชีก็ได้ โอ้ยขอย่านได้ไปลาวมาเบิดนานอยู่ขายถือนี่แหละ เอามาให้ในเด้อว่าเลย ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ FC กดให้แล้วขอบคุณค่ะนะคะ